ตอนนี้หนังสือเป็นยังไงครับหนังสือละเขาคำสั่งครับคำสั่งเป็นระงับเลยใช่ไหมครับตอนนี้ทางสหรัฐ
ก็ตอนที่ท่านนายกคุยกับทางเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้
ครับผม
นะครับเราก็เดินหน้าต่อไปของเรา
ครับ
นะครับ
ปัจจุบันสถานะอยู่ยังยังไงครับ ในเรื่องการเจรจานะครับ
ก็เราเดินหน้าในการเจรจา แล้วในการพูดคุยกับระหว่างท่านนายกกับท่านนายกเขาก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้
ตอนนี้
เรายึดเรายึดตามการพูดคุยเหรอคะ
อ่าแล้วแล้วหนังสือตัวที่ส่งว่าระงับมาก่อนหน้านี้แล้วมีผลไหมคะ
ก็ฝ่ายไทยเราก็ถือว่าเรื่องความมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญกับเรื่องการค้า ก็มันมันควรจะแยกออกจากกันไม่ควรจะนำเชื่อมโยงกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เราก็จะเดินหน้าในการเจรจา แล้วก็เราก็จะเดินหน้าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่เรามีอยู่กับกัมพูชา
สรุปแล้วเราไม่ต้องรอหนังสืออย่างเป็นทางการใช่ไหมคะ เรายึดตามคำพูดคุยระหว่างผู้นำสองประเทศเราใช่ไหม
ก็อันนั้นก็สำคัญที่สุดนะครับ ขอบคุณนะครับ